เอาละครับวันนี้เราอยู่กับ ZAX Studio วันนี้ขอนำเสนอตำนานผีญี่ปุ่น <laughs> เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีมีอยู่ในทุกๆวัฒนธรรมทั่วโลก แต่ในญี่ปุ่นนั้นเป็นที่สิงสถิตของผีมากมาย ทั้งยังเป็นผีที่ไร้กาจน่ากลัวกว่าที่ไหนๆ วิญญาณเหล่านี้เวียนว่ายอยู่ด้วยแรงอาฆาตพยาบาท หมายจะแก้แค้นคนที่เคยมาทำร้าย ให้ได้รับความทุกข์ทรมานจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ความเชื่อเรื่องผีในญี่ปุ่นมีรากฐานมาจากลัทธิชินโต ซึ่งบอกว่าวิญญาณของมนุษย์จะต้องไปอยู่ในโลกหนึ่งชั่วนิรันดร์ แต่ระหว่างโลกนี้กับโลกหน้านั้น ยังมีอีกโลกหนึ่งกั้นกลาง ซึ่งวิญญาณสามารถย้อนกลับมาหาคนเป็นได้ ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ทาง ZAX Studio จะขอนำเสนอตำนานผีของญี่ปุ่นตัวแรก นั่นคือ ผีหัวที่ลอยละล่อง ไมคุบิ ผีไมคุบิ เป็นตำนานเก่าแก่ที่ปรากฏในนิทานของชาวโมโมยามะเมื่อราวปีคริสตศักราชที่ 1200 เล่ากันว่าคืนหนึ่งมีซามูไรสามตนที่นิสัยไม่ดีนัก ได้แก่โคซันตะ มาตะชิเงะ และอากุโกโร ทะเลาะกันอย่างดุเดือดอยู่ริมทะเล และลงท้ายด้วยการบั่นคอของแต่ละคนจนตายกันทั่วหน้า ตั้งแต่นั้นมาในคืนเดือนเพ็ญจะปรากฏศีรษะสามหัวหรือเห็นเป็นแค่ดวงไฟสามดวง ลอยหมุนติ้วเป็นวงกลมร้องตะโกนว่า เป็นความผิดของเจ้านั่นแหละ คนญี่ปุ่นเชื่อกันว่าถ้าเกิดไปล้อเลียนมันเข้า มันจะตรงดิ่งเข้ามาเล่นงานทันที โหดชะมัดญาติเลยผีตัวนี้ ผีตัวต่อมา ผีกับหมอน มากุระงาเอชิ ถ้าเช้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกมึนงง ว่าที่นี่มันที่ไหน หรือว่าทำไมบ้านเราถึงมีบรรยากาศเปลี่ยนไป หรือสงสัยว่าทำไมชีวิตประจำวันมันถึงช่างแปลกออกไป นั่นเป็นฝีมือของปีศาจกลับหมอนมากุระงาเอชิ ปีศาจตัวนี้จะแอบมากลับหมอนของผู้คนยามนอนหลับ เมื่อคนคนนั้นตื่นขึ้นมาจะพบว่าตนเองอยู่ในโลกที่ตรงข้ามกับความเป็นจริง ในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยความโหดร้าย ผิดหวัง ขมขื่น เพราะปีศาจตัวนี้ชอบเห็นผู้อื่นเดือดร้อน คนที่โชคดีหน่อยอาจจะฝ่าฟันร้ายๆนั้นออกมาได้ และตื่นขึ้นมาในมิติเดิม แต่มีหลายคนที่ถูกชักนำไปสู่มิติแห่งความตาย ผีตัวต่อมาที่เราจะพูดถึง ผีขวางโลก อามาโนะจากุ คนนิสัยดีอ่อนหวานแล้วจู่ๆเปลี่ยนไปอย่างกันหน้ามือเป็นหลังตีน โดยไม่มีสาเหตุ ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าคนคนนั้นถูกอามาโนะจากุเข้าสิง ปีศาจตัวเล็กๆตัวนี้มีนิสัยขวางโลกอย่างรุนแรง ใครว่าซ้ายข้าจะไปขวา ใครว่าขวาข้าจะไปซ้าย ใครว่าสีขาวข้าว่าสีดำ ใครจะทำไม ปีศาจตนนี้มีแต่จะเปลี่ยนคนดีให้เป็นคนเลว แต่ที่เปลี่ยนคนเลวให้เป็นคนดีขึ้นมานั้นยังไม่ปรากฏ ผีตัวต่อมา ยักษ์ร้อยตา โทโดเมกิ ยักษ์ร้อยตาโทโดเมกิ เป็นยักษ์เพศหญิงที่มีตาอยู่ใบหน้าและร่างกายเต็มไปหมด เชื่อกันว่าตาเหล่านี้จะมองเห็นทะลุปรุโปร่ง ดังนั้นเมื่อถูกยักษ์ตนนี้ไล่ตามไม่ว่าจะซ่อนอยู่ที่ไหน หรือหลบอยู่แห่งหนใด เขาก็จะหาจนเจอ แต่ไม่เคยปรากฏว่ายักษ์ตนนี้ทำร้ายใคร มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ถ้าใครทำผิดและแอบซ่อนความผิดนั้นไว้ จะมีตาขึ้นบนร่างกายทีละตา และจะมีมาเรื่อยๆ ถ้าคนคนนั้นยังไม่ยอมหยุดทำและสารภาพออกมา ปีศาจผ้า ตันโมะเมง เป็นปีศาจที่มีรูปร่างเป็นผ้า เป็นผ้าฝ้ายสีขาวผืนยาว มีพื้นที่ประมาณ 2.5 ตารางเซนติเมตร มีตาและปากอยู่บนนั้น อาศัยอยู่บนภูเขา พอตกกลางคืนก็จะออกกระพือปีกลงมาคอยรัดคนที่เดินผ่านไปมา ปีศาจผ้านี้ถึงจะมีรูปร่างเป็นผ้า แต่เชื่อกันว่าไม่มีของมีคมชนิดใดที่สามารถตัดให้ขาดได้นอกจากฟันที่ย้อมเป็นสีดำของเจ้าสาวในพิธีงานแต่งงาน ปีศาจถุงจาบุคุโร่ เพราะว่ามีรูปร่างเป็นถุงผ้าเล็กๆจึงได้ชื่อนี้ จาบุคุโร่จะปรากฏตัวโดยการโรยตัวลงมาจากท้องฟ้า เชื่อว่ากันว่าถ้าเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม เมื่อจับตัวมัน มันจะพาย้อนเวลากลับไปในอดีต เพื่อให้เราแก้ไขเรื่องที่เราคิดว่าทำพลาดได้หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นคนที่มีจิตใจต่ำช้าแล้วล่ะก็ มันจะดูดเอาวิญญาณของคนคนนั้นไป <laughs> ช่างน่ากลัวจริงๆ ปีศาจตนต่อมา ปีศาจทารก โคโนะกิจิจิ ชื่อภาษาญี่ปุ่นของปีศาจตนนี้แปลเป็นไทยว่า ตาแก่ร้องไห้เหมือนเด็ก เพราะเป็นปีศาจที่มีรูปร่างเหมือนเด็ก แต่หน้าตาน่าเกลียดเหมือนชายแก่ มันจะหลอกคนโดยการแสร้งนอนหลับร้องไห้ เป็นทารกที่ถูกทิ้งเพื่อให้คนที่มาพบอุ้มขึ้นมา เมื่ออุ้มมันขึ้นมาแล้ว มันก็จะหันหน้าที่แสนน่าเกลียดมาให้ดู เมื่อคนอุ้มตกใจและทำท่าจะปล่อยมันลง มันก็จะรัดตัวคนคนนั้นไว้ แล้วเพิ่มน้ำหนักตัวทับจนขาดใจตาย ผีตนต่อมา ปีศาจสาวฟันดำ โอฮาคุโร่ เบซึตาริ ผู้หญิงญี่ปุ่นโบราณนั้นจะต้องย้อมฟันให้เป็นสีดำ ด้วยน้ำยาชนิดหนึ่งในวันพิธีแต่งงาน ปีศาจฟันดำนี้จะไม่มีคิ้ว ไม่มีตา หรือไม่มีจมูก จะมีก็แต่ปากที่แสยะยิ้มอวดฟันดำๆอยู่ตลอดเวลา เชื่อกันว่าเธอเป็นวิญญาณหญิงสาวคนหนึ่งที่ผิดหวังในเรื่องของความรัก เนื่องจากเธอถูกเจ้าบ่าวทิ้งในวันแต่งงาน เธอจึงฆ่าตัวตายไปด้วยความแค้นเต็มอก เหยื่อของเธอเป็นชายซะส่วนใหญ่ ถ้าพบเธอให้บอกเธอว่าจะไปขอมาเป็นเมีย เธอก็จะหายไป แต่ว่าหนุ่มที่หล่อมากๆต้องระวังตัว เพราะเธออาจจะติดใจไม่ปล่อยไปง่ายๆก็ได้ อย่างเช่น ผมคนนี้นี่ไง ผีตนต่อมา ปีศาจภูเขา โคดามะ โคดามะเป็นยักษ์ตัวเล็กๆที่อาศัยบนภูเขา เมื่อเราอยู่บนภูเขาแล้วตะโกนอะไรออกไป แล้วได้ยินเสียงอะไรตอบกลับมาให้คิดซะว่านั่นคือโคดามะเขาละ ความสามารถของโคดามะก็คือการทำเสียงสะท้อนนั่นเอง ปีศาจตนต่อมา ปีศาจหัวเราะ วาไรอุนนะ ปีศาจตนนี้ไม่เหมาะกับคนบ้าจี้เป็นอย่างมาก เพราะนางจะส่งเสียงหัวเราะระรื่นในยามกลางคืนอยู่ข้างๆบ้านเรา นางสามารถทำเสียงให้ตลกขบขันจนคนที่นั่งอยู่ในบ้านต้องหัวเราะตาม ยิ่งหัวเราะตัวนางก็ยิ่งใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นนางยักษ์ แต่ไม่ว่าจะน่าขบขันเพียงใด ต้องหาหมอนมาอุดปากไว้ เพราะถ้าหัวเราะตามบ้านของเราก็จะพังคลืนลงมาทันที แต่ถ้าเราไม่หัวเราะตามนางก็จะจากไปเอง ผีตนต่อมา ผีสาวคอยาว โรคุโรคุบิ ผีสาวคอยาวมีความสามารถพิเศษคือทำคอให้ยาวยืดออกไปเหมือนยางยืด ตามคำสั่งของเจ้าตัวได้ ในตอนกลางวันนางก็เป็นเหมือนหญิงสาวทั่วๆไป แต่เมื่อตกกลางคืนนางก็จะยืดคอออกไปหาเหยื่อ ส่วนมากจะเป็นชายหนุ่ม เชื่อกันว่านางดูดชีวิตของหนุ่มๆเหล่านั้นมาเพื่อเป็นพลังงานชีวิตของตัวเอง ปีศาจตนต่อมา ปีศาจอิซึมาเกะ อิซึมาเกะ ในภาษาญี่ปุ่นนั้นหมายความว่าจนถึงเมื่อไหร่ ปีศาจตนนี้มีรูปร่างเหมือนนก มีจะงอปากอันใหญ่แหลมคม มีหางคล้ายงู เป็นนกปีศาจที่กินซากศพของคนที่ตายแบบไร้ญาติ เมื่อกินศพเสร็จแล้วจะไปโผล่ตัวที่บ้านคนแล้วร้องว่าอิซึมาเดะ นั่นหมายความว่าจะปล่อยให้มีศพอย่างนี้จนถึงเมื่อไหร่ คนที่ได้ยินต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้คนตาย ไม่เช่นนั้นแล้ว คนในบ้านจะเจ็บป่วยหรือมีไฟไหม้บ้าน ผีตนต่อมา ผีลิ้นแดง อาไกชิตะ ผีลิ้นแดงอาไกชิตะ จะปรากฏตัวเมื่อยามที่ท้องฟ้าเป็นสีแดงในเวลาใกล้ค่ำ หรือที่เราเรียกว่าผีตากผ้าอ้อมนั่นละ่ะ มันจะปรากฏตัวอย่างไม่ให้ซุ้มให้เสียง ท้องฟ้าจะกลายเป็นสีแดงเหมือนเพลิง พร้อมกับหน้าตาอันน่ากลัวอย่างยักษ์ ปากฉีกลิ้นยาวสีแดงฉาน มันจะตวัดลิ้นและลัดเหยื่อกลืนหายไป แต่มีเรื่องที่น่าแปลกก็คือ ถ้าบ้านไหนมีเหยื่อเคราะห์ร้ายจากผีลิ้นแดงแล้ว หลังจากนั้นกิจการของบ้านนั้นก็จะเจริญก้าวหน้ากลายเป็นมหาเศรษฐีไป เป็นผีที่ดีจังแฮะ ผีตัวต่อมา ปีศาจหิมะ ยูกิโอนนะ ปีศาจหิมะ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับปีศาจตนนี้ แต่ที่ได้ยินมาบ่อยที่สุดก็เห็นจะเป็นเรื่องที่ว่า ในคืนที่หิมะตกหนัก จะมีหญิงสาวสวยมากๆคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาพร้อมกับเด็กที่อุ้มอยู่ในอ้อมแขน ถ้าเจอคน เธอจะร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าสงสารว่า ช่วยอุ้มเด็กคนนี้หน่อยเถอะค่ะ แต่เมื่อเราสวมวิญญาณคนดีช่วยอุ้มเด็กให้ เด็กคนนั้นก็จะค่อยๆตัวเย็นขึ้น จนทำให้คนที่อุ้มแข็งตายไป ไม่ว่าจะเล่าลือกันอย่างไร สิ่งที่เหมือนกันเสมอนั่นก็คือ ปีศาจหิมะเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ ผมเลยอยากเห็นชะมัด ปีศาจตัวต่อมา ปีศาจตุ๊กแกโซเคระ ปีศาจตุ๊กแกโซเคระ ปรากฏอยู่ในสมุดภาพปีศาจของโทริยามะเซกิเอ็น ชื่อว่าเป็นเทพวิบัติชนิดหนึ่ง มีรูปร่างคล้ายตุ๊กแก มีหนังเป็นเกล็ดหนา กรงเล็บและฟันแหลมคม ตัวใหญ่เท่าคน ออกหากินในวันที่มีงาน บูชาเทพเจ้าโคชิน มันจะคอยมองลอดเข้าไปในหน้าต่างบ้านคนอื่นที่นอนเร็วในค่ำคืนนั้น และเล่นงานเมื่อมีโอกาส มันจะใช้เล็บขูดผิวหนังของคนคนนั้นออกมากิน ถ้าเห็นให้พูดว่า รู้นะว่าแอบมองอยู่ แล้วมันก็จะหนีไป เอ๊ะ แต่ถ้าเราหลับอยู่จะเห็นได้ยังไงนะ ผีตนต่อมา ผีนางแมงมุม จูโรคุโมะ เชื่อกันว่าเป็นแมงมุมเพศหญิงที่มีชีวิตติดต่อกันหลายร้อยปี ซึ่งได้ดูดเลือดคนจำนวนมากจนทำให้วิชาอาคมแกร่งกล้าขึ้น พัฒนาเป็นนางแมงมุมในตอนกลางวัน นางจะแปลงร่างเป็นหญิงสาวสวย หลอกล่อผู้ชายมาดูดเลือด ผีตนต่อมา ปีศาจชู้รัก ชายผู้หนึ่งชื่อว่าอิกาโน คาเมมิสุ ได้ลอบรักกับภรรยาม่ายของพี่ชายเขาเองที่เสียชีวิตไป แต่รักครั้งนี้ผิดศีลธรรมประเพณี เพราะหญิงม่ายได้บวชเป็นชีไปแล้ว เมื่อคิคุโนะซึ่งเป็นเมียน้อยของพี่ชายกับมาตาฮาชิ ผู้รับใช้ของเธอได้ล่วงรู้ถึงความลับนี้ คาเนมิสุก็ได้สังหารคนทั้งสองเสีย แต่แล้ววิญญาณของทั้งคู่ก็ได้กลับมาแก้แค้น โดยมุ่งหมายที่จะยุติทั้งความสัมพันธ์ และชีวิตของคาเนมิสุกับชู้รัก ผีตนสุดท้ายที่ ZAX STUDIO จะนำเสนอในวันนี้ นั่นคือ ผีสาวใช้ที่บ่อน้ำ โอยามาเทสซัน เป็นซามูไรผู้มีอำนาจมากในศตวรรษที่ 18 เขาหลงรักสาวใช้หน้าตาสวยชื่อโอคิคุ เมื่อเธอไม่ยอมรับรักเขา เขาจึงวางแผนล่อลวงเธอ เขามีชุดถ้วยชามราคาแพงอยู่10ใบ จึงมอบให้สาวใช้คอยดูแล วันหนึ่งเขาแอบเอาชามใบหนึ่งไปซ่อนและสั่งสาวใช้ให้นำชามทั้ง10ใบมาให้ แน่แล้วว่าโอคิคุนับแล้วนับอีกก็เหลือชามอยู่เพียง9ใบ เธอรู้สึกกลัว เทสซันจึงบอกว่าจะยกโทษให้ ถ้าเธอยอมเป็นภรรยาน้อยของเขา สาวใช้ปฏิเสธ เทสซันโกรธจัดจนฆ่าเธอตาย แล้วโยนศพทิ้งลงบ่อน้ำในบ้าน หลังจากนั้นวิญญาณของโอคิคุก็มักปรากฏข้างบ่อน้ำในตอนกลางคืน ส่งเสียงนับชามอย่างช้าๆ เมื่อเธอนับถึงใบที่9 เธอก็จะร้องไห้โหยหวนแล้วหายวับไป เทสซันทนทุกข์ทรมานจากความผิดบาปที่ได้ทำไป เขาจึงขอให้เพื่อนบ้านช่วยไล่ผีที่บ่อน้ำให้ เพื่อนบ้านซ่อนอยู่ข้างบ่อน้ำจนกระทั่งผีโอคิคุนับถึง9แล้วเขาก็ตะโกนว่า 10 โอคิคุได้ยินดังนั้นหายวับไป และไม่กลับมาอีกเลย เอาละครับ วันนี้ ZAX Studio ก็ขอนำเสนอตำนานผีญี่ปุ่น ไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ